สวัสดีค่ะ พลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัว YouTube เหมือนเดิมนะคะ เสียงแหบ <laughs> คือเก่านะคะเสียงพี่พลอยแหบนะคะ มันห่อนนะคะ <coughs> พี่ยังก็ตัวที่เป็นหวัดน่ะ <coughs> พี่พลอยว่า บอกบ่ถืกเลย อาจจะมาพูดคุยกันคือเก่าเด้อค่ะนะคะ รายงานตัวนะคะ YouTube นะคะ รายงานตัว FC น้องหล่าทั่วโลกคือเก่าเด้อค่ะนะคะ พี่พลอยก็จะมานั่งเว้าเรื่องคลิปทุกมื้อทุกมื้อแหละนะคะ เรื่องคลิปที่ว่าแบบว่าเรื่องเพลงน้องแด่เรื่องอีหยังกิจวัตรประจำวันของเรานี่แหละเนาะ นะคะ เพลงน้องตอนนี้นะคะ แข่งกันแซงกันแล้วนะคะ ทั้งแข่งกันทั้งแซงกันเลยนะคะคำว่าแข่งกันแซงกันนะคะ พี่พลอยสิใส่คำนี้นะคะ พี่พลอยสิใส่คำว่าแข่งกันแซงกันนะคะ เพราะว่าแซงกับแซงกับเฉพาะเพลงน้องหล่าเท่านั้น แข่งกันกับแข่งกันก็ว่าเพลงน้องหล่าเท่านั้นนะคะ เฮาใส่กันในกลุ่มของพวกเขานะคะ นะคะ พี่พลอยเว้าน้อยหนึ่งนะคะ เฮาใส่กันในกลุ่มของพวกเฮา FC น้องหล่าทุกคนนะคะคำว่าแซงกันนะคะก็แข่งกันนะคะ ใส่มันก็บ่เสียหายอะสำหรับพี่พลอยพี่พลอยเบิ่งนะคะ พี่พลอยฟังแล้วบ่ได้เสียหายอีหยังเลยคำว่า FC ยังฮู้เลยนะคะ FC บอกว่าคุณพลอยไม่ต้องคิดมากนะคะคำว่าแข่งกันกับแซงกัน เราแข่งเฉพาะกลุ่มเรา เราไม่ได้ไปแข่งกับใครว่าซั่นเดเราแข่งเฉพาะว่าเพลงน้องนะคะ เพลงน้องเขาทั้งสองเพลงเลยนะคะเขาแข่งกันทั้งสองเพลงนะคะ นะคะ อย่ากอดผัวเขานะคะ แล้วก็เมื่อยแด่แต่กะตูนะคะ เมื่อยแด่แต่กะตูนะคะ ปล่อยทีหลังประมาณ 3 มื้อเนาะนะคะ แล้วผลสุดท้ายก็แซงนะคะ แซงอยากกอดผัวเขานะคะ แล้วที่นี่พวกเขาก็มาคุยกันมาเล่นกันจังซี่นะ มีแต่ตาม่วนทั้งนั้นนะคะบ่อยากให้มาเว้าเนาะนะคะ ถึงจะโตอยู่นำมานำกันก็จริงนะคะ <coughs> โตอยู่มานำกันเนี่ยโตก็บ่อยากแบบว่าเว้าคำนี้มันบ่ได้เสียหายอะนะคะคำว่าบ่ต้องให้มาเปลี่ยนนะคะบ่พลอยบ่เปลี่ยนนะคะ แล้วก็บ่ต้องมาเปลี่ยนให้ใส่คำอื่นนะคะบ่เปลี่ยนดอกนะคะ เพราะว่าคำว่าแข่งกันกับแซงกันเนี่ยมันเป็นเพลงของเฮานะคะ เป็นเพลงของน้องหล่านะคะ เฮาเว้ากันเฉพาะกลุ่มโต กลุ่มโตนี่ก็หัวเราะกันว่าซ่านนะคะ กลุ่มโตก็ดีใจเนาะนะคะเพลงน้อง เอ้า ก็แซงกันแล้ว แซงกันแล้วนะคะ แซงกันได้จังใดบ่น่าเชื่อเลย จะพากันหัวเราะมีแต่ว่าขำขันทั้งนั้นนะคะ FC น้องหล่านะคะ ของจริงนะคะ นะคะ <coughs> เขาจิเว้าคำนี้เลยนะคะ แล้วที่นี่พี่พลอยเว้าคำที่ว่าแข่ง คำว่าแข่งกันแซงกันเนี่ยพี่พลอยเป็นคนเว้านะคะ ว่าเออมาแข่งกัน มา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 แข่งกัน มาแข่งกัน ผู้ใดสิไปก่อนกันนะคะ พี่พลอยเว้าคำนี้เนาะ มาแข่งกัน มาแข่งกัน มามามาสองเพลงนี่ผู้ใดสิแซงก่อนกันก็บ่แน่เด้อนะคะ เพลงที่ว่าแบบพลอยนึกไว้ในใจอะเนาะ อาจสิแซงก่อนก็ได้นะคะ มามามาแข่งกันพี่พลอยเว้าจังซี่นะคะ แล้วแต่ว่าพี่พลอยก็มาได้ยินนะคะพลอยมาก็ได้ยินนะคะ พี่พลอยก็เลยแบบมีความน้อยใจน้อยๆนะคะ แต่ว่าพลอยบ่ได้โกรธเด้อค่ะนะคะ พลอยบ่ได้โกรธพลอยบ่ได้เครียดให้เขาเด้อค่ะ แต่ว่าพลอยมีความน้อยใจน้อยๆเอ๊ะโตเว้านี่โตบ่ได้เว้าผิดอีหยังเด้ โตเว้านี่โตเว้าในเพลงกับทำนองว่าน้องนะคะน้องเพลงน้องสองเพลงนี่เอ๊ะมันคือแข่งกันเองพลอยเว้ากันจังซี่เนาะ FC ก็เว้าคือกัน FC ก็พากันเว้าแข่งกันแล้วเห็นไหมแซงกันแล้ว เพลงนี้แซงแล้ว FC ก็มีความสุขนะคะ พี่พลอยก็มีความสุข FC ก็มีความสุขเว้ากันไปเล่นหัวกันในกลุ่มโตสินะบ่แม่นคนนอกค่ะนะคะถ้าคนนอกเขาบอกว่าถ้าคนนอกเดี๋ยวคนนอกมันสิไปเว้านะคะ เพราะว่ามันอยากนั่นอยู่แล้วนะคะ มันไปเว้าจังไดก็สร้างมันเถอะนะคะอีพวกสายจอบสายสืบเนี่ยนะคะ มันเว้าอยู่แล้ว ถึงโตบ่เว้านะคะ มันก็เอาไปเว้านะคะ ขนาดว่าซื้อบัตรนะซื้อบัตรกลุ่มปิดนะ เอาแค่500ใบพอมันยังเอาไปเว้าเลยบอกว่า ว่าพวกเขาเว้าว่าขอ1,500ว่าซั่นเดี๋ยวดูมันไปแปลงเรื่องนะนะคะแล้วเรื่องแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบไหนนะคะ ที่ว่ามันบ่เอาไปเว้านะคะ ที่ว่าคำว่าแบบแซงแล้วแซงแล้วนะคะ แข่งกันแข่งกันมามาแข่งกันเนี่ยมันที่บ่เอาไปเว้านะคะ มันก็ต้องเอาไปเว้าว่าพวกนั้นเขาแข่งกันแล้วทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันแล้วแข่งกันแล้วเขาแซงกันแล้วเขาทะเลาะกันแล้วมันจะต้องเอาไปเว้าแบบนี้นะคะไอ้พวกนั้นนะคะ แต่ว่าพวกเขาบ่มีการทะเลาะกันนะคะ บ่มีการทะเลาะกันพวกเขาคุยกันในกลุ่มเขาเท่านั้นคุยกันแบบสนุกสนานเข้าใจเด้อนะคะ พวกเขาคุยกันแบบสนุกสนาน คุยเล่นคุยหัวกันแบบพี่ๆน้องๆแบบ FC น้องหล่าพ่อฮักแม่ฮัก FC น้องหล่าเขาคุยกันในกลุ่มโตนะคะ แล้วก็คุยกันในช่องของพลอยนิสานะคะ คุยกันน่ะ ที่ว่าคุยกันแบบว่าอ้าวแซงพี่พลอยเป็นคนเว้าเองว่าแซงแล้วแซงแล้วแข่งกันมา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 แข่งกันผู้ใดที่แซงพี่พลอยเว้าเองนะคะ แต่ว่าพี่พลอยก็ได้ยินผู้ใหญ่เขาเว้าขึ้นมาเขาบอกว่า อย่าไปใช้คำนี้ อย่าไปเว้าคำนี้เด้อให้เว้าคำอื่นว่าซั่นเด้เดี๋ยวพวกนั้นมันสิไปตีความอย่างอื่นว่าซั่นเด้พลอยก็เลยบอกพลอยก็เลยน้อยใจน้อยๆบอกว่าเอ๊ะ มันจังไดมันก็เอาไปตีอยู่แล้วนะคะ เราพวกเขาก็บ่ได้ผิดอีหยัง FC ยังเว้าเลยบอกว่าคุณพลอยอย่าน้อยใจว่าซั่นเด้ คุณพลอยอย่าน้อยใจว่าแต่ไม่ต้องน้อยใจในเมื่อเราคุยกันในกลุ่มของเรา เราเล่นกันเราคุยเอิ้นนี่อย่างนะคุยนัวหัวม่วนกัน เราคุยกันในความสนุกสนานนะคะ อย่าไปเว้าจังซั่นแม่นะคะ ค่ะนะจังใดก็ช่วยกันนะคะ แต่เนี่ยพี่พลอยบ่ได้ซาดอกนะคะ แต่ว่าพี่พลอยน้อยใจพี่พลอยอยากเว้าซื่อๆนะคะ พี่พลอยเว้าออกมาแล้วพี่พลอยก็โล่งนะคะ นะคะช่วยกันซื้อบัตรซื้อปี้เด้อค่ะนะคะคอนเสิร์ตของน้องเนาะนะคะ คนที่ว่า ไลฟ์สดอยู่นะคะ เขาก็จิช่วยกันขายบัตรอยู่ทุกช่องเนาะนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ก็จิช่วยกันขายบัตรเนาะอย่าลืมซื้อบัตรซื้อปี้กันเด้อนะคะ199 บาท199คะแนนเอ้ย119คะแนนก็จิเว้าคำนี้เนาะ119คะแนนนะคะช่วยกันเด้อนะคะ ทักไปในเพจของคุณพิชิตนะคะ แล้วก็ตรงตะลิบมาล่าลำละกรแฟนเพจแล้วก็ แอดมินเขาก็สิได้ดึงเข้ากลุ่ม เขาสิเว้ากันจั่งซี้ทุกคนนะคะ ช่องที่ว่าเขาไลฟ์สดเนาะนะคะ ก็สิช่วยกันขายบัตรขายปี้เนาะนะคะ ช่วยกันได้เด้อนะคะ เพราะว่าเรามาอยู่ เฮามาทำคลิปเกี่ยวกับน้องหล่าแล้วนะคะ เฮามาทำคลิปนะคะ เฮามาเป็นพ่อฮักแม่ฮักน้องหล่าแล้ว เฮ็ดทำคลิปเป็นยูทูบเบอร์นะคะ ไลฟ์สดเกี่ยวกับน้องหล่าแล้วนะคะ เฮาก็อย่าใจจืดใจดำนะคะ ช่วยกันขายบัตรเด้อค่ะนะคะ คุยก็คุยอยู่นะคะ คุยเรื่องอื่นเรื่องหยังสารพัดนั่นล่ะ โตต้องช่วยกันขายบัตรนำนะคะ เห็น FC เขาเว้ามาหลายๆคนนะคะว่า เอ๊ะ บ่ขายบัตร พี่พลอยก็บอกว่า แต่สำหรับพี่พลอย พี่พลอยขายเด้ พี่พลอยช่วยตลอดนะคะ พี่พลอยช่วยขายตลอด แต่ว่าพี่พลอยบ่ให้ปักลิงก์เท่านั้นน่ะนะคะ นะคะ อันนี้พลอยก็บ่ฮู้เรื่องเด้อนะคะ FC เขาเว้ามา เอ๊ะ คือบ่ช่วยกันขายบัตรเลย พี่พลอยบอกพี่พลอยก็บ่ฮู้นะคะ คุยก็คือคุยนะคะ ขายบัตรก็ซื้อกันขายบัตร เพราะว่าเฮาว่าเป็นยูทูบเบอร์ของน้องแล้ว เฮาเป็นกำลังใจให้น้องหล่าแล้วนะคะ เฮาต้องช่วยกันขายบัตรขายปี้ เวลามีกิจกรรมอีหยัง มีงานอีหยัง จัดกลุ่มอีหยังนะคะ เฮาต้องช่วยกันขายบัตรนะคะ มีกิจกรรมก็ตามแต่อีหยังนะคะ ช่วยกันทุกคนนะคะ อันนี้พี่พลอยก็บ่ค่อยได้ยิน FC ก็บ่ค่อยได้ยิน เขาก็เลยถามน่ะนะ พี่พลอยก็เลยไปฟังเอาเองโลด ว่างี้ก็พูดคำนี้เนาะ เฮาก็บ่อยากให้มาทะเลาะกันดอกนะคะ อยู่ในนี่นะคะ โตมาเฮ็ดยูทูบของน้อง เอาคอนเทนต์ของน้องแล้วนะคะ จั่งใดก็ช่วยกันแด่นะคะ ซื้อบัตรซื้อปี้มันก็บ่เท่าใดดอกนะคะ มาหลกมาหลกมาไล่น้องน่ะนะคะ ก็บ่เท่าใดดอกนะคะ บ่ใช่ว่าจะเอาแต่ยอดแต่ยอดอย่างเดียว มันก็บ่ถูกต้องเนาะนะคะ เอาก็เว้าคำนี้ล่ะ FC เขาเว้ามาเด้นะคะ บ่แม่นพี่พลอยเว้าเด้นะคะ FC เขาถามมานะคะ พี่พลอยก็ตอบให้เด้อค่ะ ก็ส่ำนี้ล่ะนะคะ เบิ่งกันเอาเองเด้อนะคะ ว่าฮักจั่งใดจั่งใดก็เบิ่งกันเอาเองเด้อ